Hi everyone, welcome to เรียนง่ายภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับประโยคอวยพรวันเกิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นอกจากคำว่า Happy Birthday เรายังสามารถพูดแบบอื่นได้ด้วยนะคะ เอาไว้ใช้อวยพรวันเกิด แล้วก็เขียนอวยพรวันเกิดได้ด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะคำว่า Happy Birthday ตรงที่ขีดเส้นใต้ให้เน้นเสียงนะคะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดส่วนใหญ่เราจะใช้ประโยคนี้กันเนาะ ใช้ I wish you a wonderful day. I wish you a wonderful day. I wish you a wonderful day. ขอให้เป็นวันที่ดีเยี่ยมเปี่ยมสุข Have a fabulous birthday. Have a fabulous birthday. ขอให้มีวันเกิดที่ยอดเยี่ยมดีงาม Have a fabulous birthday. I hope you have a fantastic day. I hope you have a fantastic day. I hope you have a fantastic day. ขอให้เป็นวันที่ดีเยี่ยมเปี่ยมสุข Many happy returns of the day. Many happy returns of the day. ขอให้มีความสุขมากมายในวันนี้ ให้สังเกตคำว่า returns กับคำว่า of นะคะ ในประโยคนี้จะมีการเชื่อมเสียง หรือเรียกว่า linking sound นะคะ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆหน้านั้นมีสอนไว้แล้วนะคะ ประโยคนี้ก็จะอ่านว่า Many happy returns of the day. เปลี่ยนจาก returns of เป็น returns of the day นะคะ ประโยคถัดมา May your birthday be filled with laughter. May your birthday be filled with laughter. ขอให้วันเกิดของคุณเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ All the best on your special day. All the best on your special day.
ขอให้ทุกสิ่งดีที่สุดในวันพิเศษของคุณ All the best on your special day. ประโยคเหล่านี้ใครได้ฟังก็รู้สึกดีใช่ไหมคะ มีข่าวดีมาแจ้งค่ะ เดือนตุลาคมนี้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ จะสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้น A ถึง Z ไปจนถึงสามารถพอที่จะอ่านออกแล้วก็เขียนได้บ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์หรือกดติดตาม ให้ไปกดไลค์ได้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แล้วเตรียมตัวเรียนได้เลยนะคะ จะมีการสอน linking sound หรือการเชื่อมเสียงด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่ Facebook จะสอนตั้งแต่ A ถึง Z เทียบสระ พยัญชนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ จนเขียนและก็อ่านออกค่ะ มาเติมความรู้ไปด้วยกันทุกวันนะคะ